สวัสดีค่ะ อาโกลาโอคีเปียวซามิดาอันนะ <laughs> สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูแซนดี้มาพร้อมกับผู้คุมนะคะ ถ้าใครไม่ตั้งใจดูคลิปการสอนของครูนะคะ ถ้าใครขยุกขยิกขยับนะคะ ผู้คุมเขาก็จะจุ่มโดนยิงเลยนะคะ หยอกเล่นนะคะ อ่ะ ทีนี้วันนี้นะคะเราเข้าสู่บทที่ห้านะคะ ชื่อเรื่องว่าร้อยละ อุ้ยละไม่มีรอเรือนะคะ เรื่องร้อยละในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะคะ และก่อนที่จะไปเข้าสู่ร้อยละนะคะ เราจะต้องรู้ว่ามันคืออะไรนะคะ การอ่านและการเขียนร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ ต้องอ่านเสียงรอริงให้ถูกต้องนะ เอ้ย รอริง <laughs> ผู้คุมยิงครูแซนดี้ละปึ้งนะ ร้อยละ รอเรือ รอเรือ ลอลิง เออ นะคะ อ่ะ ไปเข้าสู่บทเรียนกันเลยนะคะ การอ่านและการเขียนร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ค่ะ มาที่สไลด์นี้นะคะ นะคะ การอ่านและการเขียนร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์เนี่ย ร้อยละนักเรียนจะมีจะเห็นว่ามันมีชื่อสองชื่อนะ ดูที่เมาส์นะจ๊ะเด็กๆ มันจะมีชื่อสองชื่อคือ มีชื่อที่ชื่อร้อยละกับชื่อที่ชื่อเปอร์เซ็นต์ ร้อยละเป็นคำภาษาไทยนะคะ ใช้ได้แค่ในประเทศไทย เปอร์เซ็นต์นะคะ เป็นภาษาสากลทางคณิตศาสตร์ทั่วโลก ไม่ว่าจะอยู่ประเทศไหน ไทย ลาว เขมร แอฟริกา แคนาดา อเมริกา อังกฤษ นะคะ บราซิล นะคะ รัสเซีย เขาจะใช้คำว่าเปอร์เซ็นต์เป็นภาษาสากล แต่ถ้าเป็นศัพท์นะคะ เราเอาคำว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะคะ มาแปลงนะคะ ให้เป็นศัพท์ภาษาไทย มันก็คือคำว่าร้อยละนั่นเอง แต่ความหมายเหมือนกันนะคะ แต่ร้อยละใช้อยู่ในประเทศไทยเท่านั้นนะคะ เอาร้อยละ เอาคำว่าร้อยละไปใช้กับประเทศเขมรเขาก็ไม่รู้จักนะคะ เอาไปใช้กับประเทศอเมริกาเขาไม่รู้จัก แต่เขาจะรู้จักในคำว่าเปอร์เซ็นต์นะคะ เพราะว่าเป็นภาษาสากลทางคณิตศาสตร์นะคะ อันนี้ต้องรู้นะคะ ความหมายเหมือนกันนะคะ แต่แค่เขียนต่างกันนิดหน่อยนะคะ อ่ะ ไม่ใช่ปัญหานะคะ ชื่อมันก็บอกอยู่แล้วนะคะ มันต้องเป็น ร้อยหนึ่งร้อยคือมีเลขหนึ่งแล้วก็เลขศูนย์ศูนย์นะคะร้อยละนะคะเดี๋ยวเราไปดูว่าคำคำนี้มันหน้าตามันเป็นยังไงนะคะ โจทย์บอกว่า พิจารณาส่วนที่แรเงาต่อไปนี้ตัวอย่างที่หนึ่งมีรูปขึ้นมานะคะมีรูปขึ้นมา นักเรียนจะสังเกตว่าตอนแรกเนี่ยมันยังไม่มีสีเหลืองนะมันยังไม่มีสีเหลืองนะคะเนี่ยไอ้ที่เป็นสีเหลืองเนี่ยมันยังไม่มี ก่อนหน้านี้นะคะก่อนหน้านี้มันจะเป็นแค่กระดานสีขาวนะคะกระดานสีขาวที่ยังไม่ได้ระบายสีซึ่งกระดานสีขาวเนี่ยตอนแรกเลยตอนแรกเริ่มมันจะเป็นยังไงคะเป็นสีขาวเฉยๆแล้วเราก็เอาเส้นมานะคะเอาเส้นมาขีดมาขีดขีดให้มันได้หนึ่งร้อยนะคะมันก็จะได้ตารางร้อยขึ้นมานะคะถ้านับช่องย่อยๆของมันนะคะถ้านับช่องเนี้ยนะถ้านับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆจนครบช่องสุดท้ายมันจะได้หนึ่งร้อยนะคะมันจะได้หนึ่งร้อยซึ่งชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่ามันคือร้อยนะคะแสดงว่ามีช่องหนึ่งร้อยช่องจากนั้นนะคะถ้าแค่ช่องหนึ่งร้อยช่องมันไม่ได้มีความหมายอะไรมากนะคะแต่ถ้าเพียงแค่เราเอาสีมาระบายเอาสีมาระบายในช่องทีเนี้ยเกิดเป็นทฤษฎีเกิดเป็นนิยามเกิดเป็นความหมายทางคณิตศาสตร์ละนะคะอ่ะมาดูต่อนะคะคุณครูแสนที่จันทร์ให้ฟังนะแบ่งรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส ต้องเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสคือด้านเท่ากันทุกด้านใช่ไหมคะนะมันจะมีสี่เหลี่ยมอะไรบ้างสี่เหลี่ยมจัตุรัสสี่เหลี่ยมผืนผ้าพอจะจำได้บ้างไหมสี่เหลี่ยมคางหมูสี่เหลี่ยมด้านขนานสี่เหลี่ยมรูปเบ้าเดี๋ยวเราจะค่อยเรียนต่อไปนะคะ ชนิดของสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนี่ยจัตุรัสเนี่ยจะมีด้านเท่ากันทุกด้านถ้าด้านนี้ยาวห้าด้านนี้ก็ยาวห้ายาวห้าหมดเลยนะคะจะต้องเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสถ้านักเรียนวาดรูปออกมาไม่เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนักเรียนวาดผิดและมันก็จะไม่ใช่เรื่องร้อยละ หรือเปอร์เซ็นต์นะคะเขาบังคับเลยว่าจะต้องเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสและ ต้องแบ่งออกเป็นส่วนเท่าๆกันนะคะออกเป็นหนึ่งร้อยส่วนเท่าๆกันนะคะ ส่วนที่แลเงานับซิระบายสีสีเหลืองไปกี่ช่องเนี่ยค่ะส่วนที่แลเงาระบายสีเหลืองไป หกสิบสี่ช่องใช่ไหมคะระบายไปหกสิบสี่ช่องนะคะแสดงว่าระบายไม่หมดใช่ไหมเพราะมันยังเหลือสีขาวทีนี้ล่ะไอ้แค่รูปภาพรูปเนี้ยนะคะไอ้แค่รูปภาพที่คุณครูแซนดี้วงสีม่วงเนี่ยมันสามารถเอามาเขียนเป็นสัญลักษณ์ทางคณิตศาสตร์ได้ถึงสามลักษณะ มีอะไรบ้างไปดูกันนะคะ เขียนในลักษณะที่หนึ่งก็คือเขียนอยู่ในรูป เศษส่วน ลักษณะที่สองก็คือเขียนอยู่ในรูปร้อยละนะคะ ลักษณะที่สามก็คือเขียนอยู่ในรูปเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมแค่รูปรูปเดียวเนี่ย แค่รูปเนี้ยเขียนได้ตั้งสามแบบใช่ไหมคะ เออ เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นนะคะ มันสามารถนักเรียนจะต้องทราบว่ามันก็คือความหมายเดียวกัน แค่มันเขียนหน้าตาแตกต่างกันเองนะคะ หน้าตาแตกต่างกันเองนะ ถ้ามาดูทีละตัว ถ้าเขียนอยู่ในรูปเศษส่วน ถ้าเขียนอยู่ในรูปเศษส่วน เศษส่วนมันนึกภาพเศษส่วนมันต้องหน้าตายังไง ถ้าเวลาคุณครูแซนดี้พูดคำว่าเศษส่วนนักเรียนจะต้องนึกภาพออก มีตัวเศษและมีตัวส่วน ตัวเศษอยู่ข้างบน ตัวส่วนอยู่ข้างล่าง และมีเส้นขั้น ใครไม่ชอบขีดเส้นขั้นถือว่าไม่เป็นเศษส่วนนะคะ ยังเขียนรูปเศษส่วนไม่ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องเขียนให้ถูกต้องนะคะ และต้องใช้ไม้บรรทัดขีดด้วยนะจ๊ะ แค่นี้เขียนอยู่ในรูปเศษส่วนอย่างที่บอกว่ามันแบ่งออกเป็นหนึ่งร้อยส่วน เพราะฉะนั้นชื่อมันก็บอกอยู่แล้วแบ่งออกเป็นหนึ่งร้อยส่วน แสดงว่าส่วนคือหนึ่งร้อยใช่ไหมคะ สิ่งที่เราต้องการตัวเศษคือสิ่งที่เราต้องการ สิ่งที่เราต้องการคือระบายสีไปสีเหลืองไปหกสิบสี่ช่องก็เลยเขียนเป็นเศษส่วนได้เป็นหกสิบสี่ส่วนด้วยหนึ่งร้อยนะคะ เขียนอยู่ในรูปร้อยละนะคะ ก็คือ ร้อยละหกสิบสี่ต้องเขียนคำว่าร้อยละด้วยนะจ๊ะ ถ้าหนูไม่เขียนอยู่คำว่าร้อยละอยู่ดีๆเขียนอยู่หกสิบสี่เฉยๆ เขียนอยู่ในรูปร้อยละคือหกสิบสี่ไม่ใช่นะจ๊ะ จะต้องเขียนคำว่าร้อยละเข้าไปด้วยนะคะ แล้วก็เขียนอยู่ในรูปเปอร์เซ็นต์นะคะ ที่ทั่วโลกเขาใช้กันที่เขาเข้าใจนะคะ เขาก็จะมีสัญลักษณ์เปอร์เซ็นต์มี slash เหมือนจะเป็นตัว slash ใช่ไหมคะ แล้วก็มีวงกลมนะคะ ข้างล่างข้างบนเอียงๆนะคะ เราเรียกว่าเปอร์เซ็นต์นะคะ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์นะคะ ถ้าเขียนอยู่รูปเปอร์เซ็นต์ก็เขียนว่าเขียนตัวเลขนำหน้าแล้วก็เขียนสัญลักษณ์เปอร์เซ็นต์อยู่ตามท้ายนะคะ นะนักเรียนต้องแยกให้ออกนะ ตอนที่คุณครูแซนดี้เป็นเด็กเนี่ยคุณครูแซนดี้เขียนมั่วไปหมดเลยคุณครูแซนดี้เขียนอย่างเงี้ยร้อยละหกสิบสี่ แล้วคุณครูแซนดี้ก็ใส่เปอร์เซ็นต์ไปตามท้ายนะคะ คิดถูกคำนวณถูกแต่มาเขียนอย่างนี้ถือว่าผิดผิดคะแนนเลยค่ะ มันเอามาเขียนรวมกันไม่ได้ ร้อยละคุณก็ต้องเขียนอยู่ในรูปร้อยละ ถ้าเขียนอยู่ในรูปเปอร์เซ็นต์ก็ต้องเขียนอยู่ในรูปเปอร์เซ็นต์เอามันมา mix กันไม่ได้นะจ๊ะเด็กๆ อย่าเผลอเหมือนครูแซนดี้นะคะ ต่อไปไปตัวอย่างที่สองไปไวขึ้นนะคะ ตัวอย่างที่สอง นะคะ ดูรูปนะคะ ตัวอย่างที่สอง นะคะ ตัวอย่างที่สองนะคะเราเห็นว่านะคะระบายสีสีชมพูเนี่ยเกือบหมดเลยใช่ไหมเหลือสีขาวช่องเดียวนะคะ ก็จะเขียนได้ว่าแบ่งรูปเป็น รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสออกเป็นหนึ่งร้อยส่วนเท่าๆกันแรงเงาไปเท่าไหร่เนี่ยโหมองง่ายมากเลยแทบไม่ต้องนับเลยใช่ไหมคะเก้าสิบเก้าช่องนะคะเขียนอยู่ในรูปเศษส่วนได้เท่าไหร่เด็กๆได้เป็น เก้าสิบเก้าส่วนหนึ่งร้อยตัวส่วนต้องเป็นหนึ่งร้อยเสมอนะคะถ้าเขียนอยู่ในรูปร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์น่ะถ้าเราแปลงกลับให้เป็นเศษส่วนตัวส่วนต้องเป็นหนึ่งร้อยเสมอนะคะเป็นหนึ่งร้อยเสมอ นะคะ ก็ชื่อมันก็บอกว่าร้อยละนะคะตัวส่วนก็ต้องเป็นร้อยละเพราะเราแบ่งออกเป็นหนึ่งร้อยส่วนเท่าๆกันนะคะเขียนอยู่ในรูปร้อยละก็ได้เป็นร้อยละเก้าสิบเก้าใช่ไหมคะใส่คำว่าร้อยละข้างหน้าด้วยนะคะเขียนในรูปเปอร์เซ็นต์ก็จะได้เป็นเก้าสิบเก้าแล้วตามด้วยสัญลักษณ์เปอร์เซ็นต์นะคะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะง่ายๆไปตัวอย่างต่อไปเลยนะคะคุณครูแซนดี้ไปเร็วนิดนึงนะคะตัวอย่างที่สามนะคะโอ้ระบายกี่ช่องเนี่ยสีฟ้าสามช่องใช่ไหมคะ แบ่งออกเป็นหนึ่งร้อยส่วนเท่าๆกันส่วนที่แรงเงาคือสามช่องนะคะหรือสามส่วนนั่นเองนะคะ เขียนในรูปเศษส่วนก็จะได้เป็นตัวบนคือ สามตัวเศษตัวส่วนคือหนึ่งร้อยนะคะตัวส่วนคือตัวที่เขียนอยู่ข้างล่างก็จะได้เป็นสามส่วนหนึ่งร้อยเขียนรูปร้อยละ ร้อยละนะคะก็จะได้เป็นร้อยร้อยละสามเขียนรูปเปอร์เซ็นต์สามเปอร์เซ็นต์ง่ายๆนะจ๊ะเด็กๆอันนี้คุณครูแซนดี้แทบจะไม่ต้องเอามาสอนเลยนะคะเอาจริงๆแล้วนะคะนักเรียนสามารถศึกษาได้ด้วยตัวเองนะคะต่อไปค่ะ อ่าอันนี้นะคะจงเขียนเศษส่วนต่อไปนี้ในรูปร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์นะคะ ถ้าเขาให้มา สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เราจะเขียนอยู่ในรูปเศษส่วนได้เป็น อ่าลุยรูปร้อยละได้เป็นร้อยละสิบสี่แล้วก็เศษส่วนได้เป็นสิบสี่ส่วนร้อยนะคะไม่ยากนะคะนี้ต่อไปถ้าเขาให้มาเป็นร้อยละห้าเราจะเขียนอยู่ในช่องของ เศษส่วนได้เป็น ตึ๊ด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  ห้าส่วนหนึ่งร้อยนะคะแล้วก็ในรูปของช่องเปอร์เซ็นต์ก็คือ ห้าเปอร์เซ็นต์ ง่ายๆนะคะ อ่ะ ข้อสามค่ะหนึ่งส่วนหนึ่งร้อยนะคะเขียนรูปร้อยละก็คือ ร้อยละหนึ่งอยู่ในรูปเปอร์เซ็นต์ก็คือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ ข้อต่อไปให้มา ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ เขียนอยู่ในรูปเศษส่วนคือ ยี่สิบเอ็ด ส่วน หนึ่งร้อย ตัวส่วนคือตัวที่อยู่ข้างล่างจะต้องเป็น หนึ่งร้อย เสมอ หนึ่งร้อย เสมอ หนึ่งร้อย เสมอนะคะ ร้อยละยี่สิบเอ็ด ต่อไป ร้อยละเจ็ดสิบแปด เขียนในรูปเศษส่วนคือ เจ็ดสิบแปด ส่วน หนึ่งร้อย นะคะ เขียนอยู่ในรูปเปอร์เซ็นต์คือ เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ข้อสุดท้าย เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เขียนในรูปเศษส่วนก็คือ เจ็ดสิบเจ็ด ส่วน ส่วน หนึ่ง ร้อย นะคะ อ่ะ ก็จะได้แบบนี้ออกมา อันนี้ไม่ยาก ไม่ยาก ไม่ยากนะคะ สังเกตนะจ๊ะเด็กๆ ตัวส่วนถ้าเขียนอยู่รูปเศษส่วน ตัวส่วนจะเป็น หนึ่งร้อย เสมอ ถ้าตัวส่วนไม่ใช่ หนึ่งร้อย เราไม่เรียกว่ามันคือร้อยละ เราไม่เรียกมันว่าคือเปอร์เซ็นต์นะคะ จะต้องทำตัวส่วนให้เป็น หนึ่งร้อย เสมอ เป็น เก้าสิบเก้า ได้ไหม เกือบร้อยแล้วครู ไม่ได้ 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 ต้องเป็นตัวเดียวคือ หนึ่งร้อย นะคะ ต่อไปค่ะ อ่ะ จงทำเศษส่วนต่อไปนี้ให้อยู่ในรูปร้อยละนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ตัวอย่างที่หนึ่ง สองส่วนห้า นักเรียนเห็นไหมว่าเราสามารถทำเลขสองส่วนห้าให้อยู่ในรูปร้อยละ ถ้าอยู่ในรูปนี้มันไม่เป็นร้อยละ เพราะตัวส่วนเป็นอะไร ตัวส่วนเป็นห้า การที่จะเป็นร้อยละ ตัวส่วนจะต้องเป็นอะไรคะ ตัวส่วนจะต้องเป็นหนึ่งร้อย เอาแล้วทำยังไงให้ไอตัวนี้มันเป็นหนึ่งร้อยคะคุณครูแซนดี้ เราก็มาดูกันเลยนะจ๊ะ ไปวิธีทำ แสดงวิธีทำนะคะ เขียนโจทย์เหมือนเดิม สองส่วนห้า เวลาทำงานกับคุณครูแซนดี้บอกหลายรอบแล้วว่าจะต้องแสดงแบบเป็นสเต็ปเป็นขั้นตอน ตรงนี้มาตรงนี้ ตรงนี้มาบรรทัดนี้มาบรรทัดนี้จะต้องมีความสัมพันธ์เชื่อมโยงกัน คำตอบถูกแต่แสดงวิธีทำผิดก็ผิด คุณครูแซนดี้ไม่ได้ดูแค่คำตอบอย่างเดียวนะคะ ถ้าโจทย์บอกให้แสดงวิธีทำเขาจะต้องดูการแสดงวิธีทำด้วย แล้วก็ดูคำตอบด้วย แอบนะคะ ต่อไปค่ะ ใส่เครื่องหมายเท่ากับค่ะนะคะ จากที่คุณครูแซนดี้เคยสอนไปแล้ว การที่เราจะทำตัวเลขห้านี้ให้เป็นหนึ่งร้อยได้ มันจะต้องเอามันมาคูณกัน เพราะฉะนั้นลากเส้นยาวๆรอไว้เลยใช่ไหมคะ ใส่ตัวเศษคือตัวที่อยู่ข้างบนคือเลขสอง กับตัวส่วนคือตัวที่อยู่ข้างล่างคือเลขห้า เราจะทำเลขห้าตัวนี้ให้มันเป็นหนึ่งร้อย จะต้องเอาอะไรมาคูณห้าให้เป็นหนึ่งร้อย มันก็คือห้าคูณด้วย ห้าคูณอะไรได้หนึ่งร้อย ห้าคูณยี่สิบได้หนึ่งร้อย หลักการคูณเมื่อตัวล่างคูณด้วยยี่สิบตัวบนก็ต้องคูณด้วยยี่สิบเหมือนกัน จะหยิบแค่ตัวบรรทัดล่างคูณยี่สิบส่วนตัวเลขสองช่างมันไม่ต้องคูณไม่ได้ cannot หลักการคูณต้องคูณทั้งบนและล่างด้วยตัวเดียวกัน คูณทั้งเศษและส่วนด้วยจำนวนเดียวกัน ตัวล่างคูณด้วยยี่สิบตัวบนก็ต้องคูณด้วยยี่สิบนะคะ อันนี้เคยสอนไปแล้วเนาะ หลักการคูณ อ้าวสองคูณยี่สิบบนคูณบนนะคะสองคูณยี่สิบมันคือสี่สิบ ล่างคูณล่างเป็นหวยเลยนะคะ มันคือห้าคูณยี่สิบมันก็คือหนึ่งร้อยเห็นไหมคะเด็กๆ จากตัวที่อยู่ข้างล่าง จากโจทย์ที่กำหนดให้เป็นเลขห้าได้ตัวที่อยู่ข้างล่างใหม่เป็นตัวหนึ่งร้อยมันคือร้อยละแล้วเย้นะคะ มันคือร้อยละแล้ว ถ้าตัวส่วนเป็นหนึ่งร้อยเราสามารถเขียนในรูปร้อยละได้แล้วค่ะ ก็คือร้อยละสี่สิบหรือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง พอจะเริ่มเข้าใจยังอ่าต่อไปดูตัวอย่างที่สอง สิบสองส่วนยี่สิบห้า ถ้านักเรียนดูโจทย์นะคะ ก่อนที่นักเรียนจะแสดงวิธีทำหนูต้องติ้งก่อน เอ๊ะต้องติ้งก็คือต้องคิดก่อน เอ๊ะเราจะทำเลขยี่สิบห้านี้ให้มันเป็นหนึ่งร้อยเราจะต้องเอาเลขอะไรมาคูณนะ ต้องคิดละนะคะ ไม่ใช่เห็นปุ๊บแล้วเขียนโจทย์แล้วอะไรวะ ต้องต้องเขียนอะไรบรรทัดต่อไปไม่ได้นะ หนูจะต้องเห็นโจทย์ปุ๊บแล้วหนูต้องไล่ step ในสมองหนูก่อนปุ๊บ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 เป็นขั้นตอนแล้วเราค่อยเขียนนะคะ วิธีทำเขียนโจทย์เหมือนเดิมค่ะ ใส่เครื่องหมายเท่ากับ ลากเส้นยาวๆรอไว้เลย โจทย์มันคือ สิบสองส่วนยี่สิบห้า จะต้องคูณด้วยอะไร จะต้องคูณด้วยอะไรเนี่ย ยี่สิบห้าคูณด้วยอะไรได้หนึ่งร้อย ยี่สิบห้าคูณด้วยสี่ใช่ไหมคะ ยี่สิบห้าคูณด้วยสี่อ่ะครูแซนดี้ลบก่อนนะคะ เพราะฉะนั้น ยี่สิบห้าคูณสี่มันได้หนึ่งร้อย เพราะฉะนั้นตัวล่างคูณด้วยสี่ ตัวบนมันคือสิบสอง เองก็ต้องคูณด้วยสี่เช่นเดียวกันนะคะ ไม่คูณไม่ได้นะคะ ค่ามันจะไม่เท่าเดิมนะคะ เพราะฉะนั้น สิบสองคูณสี่เป็น สี่สิบแปด ยี่สิบห้าคูณสี่เป็นหนึ่งร้อย เย้ ฉันได้หนึ่งร้อยมาแล้ว เพราะฉะนั้นเขียนอยู่ในรูปร้อยละกับเปอร์เซ็นต์ได้แล้วนะคะ ตอบมันก็คือร้อยละสี่สิบแปดหรือ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นั่นเองจ้า พอจะเข้าใจยังคนเก่งของครูไปข้อถัดไปเลยค่ะ นะคะ ข้อ สาม ค่ะหนึ่งส่วนสิบ เอ๊ะคิดก่อน ติ้งก่อน ทำยังไงนะ ให้ สิบ ตัวนี้มันเป็น หนึ่งร้อย จะต้องคูณด้วยอะไรอันนี้ง่ายเลย สิบ สิบ เป็น หนึ่งร้อยวันสิบ คูณ สิบ เป็น หนึ่งร้อย เรารู้แล้วเราต้องคูณด้วย สิบ นะ อ้าวเขียนโจทย์ค่ะ เขียนโจทย์อีกรอบนึงหนึ่งส่วนสิบ เท่ากับลากเส้นยาวๆ กรุณาลากด้วยไม้บรรทัดนะจ๊ะหนึ่งส่วนสิบ เขียนเหมือนเดิม คูณ คูณด้วยอะไรล่ะ ก็คูณด้วย สิบ ที่เราคิดไว้ใช่ไหม เพราะ สิบ สิบ เป็น หนึ่งร้อย นะคะ อ้าว คูณด้วย สิบ ตัวล่างคูณด้วย สิบ ตัวบนก็ต้องคูณด้วย สิบ เช่นเดียวกันนะคะ ขออนุญาตลบ อ้าว เพราะฉะนั้น หนึ่งคูณสิบ เป็น สิบ หนึ่ง สิบ คูณ สิบ ตัวล่างตัวส่วนนะคะ สิบ คูณ สิบ เป็น หนึ่งร้อย หรือ หนึ่งร้อย นั่นเองนะคะพูดภาษาอังกฤษไปด้วยจะได้ได้ความรู้ภาษาอังกฤษไปด้วย หนึ่งร้อย แปลว่า หนึ่งร้อย two hundred สองร้อย hundred นี่แปลว่าร้อยนะคะภาษาอังกฤษเครื่องหมายนี้เขาอ่านว่าอะไรคุณครูแซนดี้เขาอ่านว่า equal equal ออกเสียงดีๆนะจ๊ะ equal แล้วถ้าเป็นเศษส่วนภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าอะไรครูแซนดี้ อันนี้คือเลขสิบใช่ไหมคะ เราภาษาไทยเราอ่านว่า สิบ ส่วนร้อย ภาษาอังกฤษเราอ่านว่า ten divide by one hundred ten ten สัญลักษณ์ตัวยาวๆนี้ divide by one hundred สิบ ส่วน หนึ่งร้อย หรือว่า สิบ ที่หารด้วย หนึ่งร้อย นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นอ่านเต็มประโยคนี้ก็จะได้ว่า equal ten divide ten divide by one hundred divide แปลว่าหารนะคะ เพราะคุณครูแซนดี้เคยสอนว่า สัญลักษณ์นี้ถ้ามันเขียนอยู่ในรูปประโยคสัญลักษณ์ มันก็จะเขียนได้แบบนี้ เขียนเหมือนเด็กประถมเขียน ก็คือ สิบ หาร อุ๊ย ด้วย หนึ่งร้อย เขียนกลับไปกลับมานะคะ คณิตศาสตร์นะคะ อันนี้คือรูปการเขียนเครื่องหมายหารแบบเด็กประถม ถ้าหนูอยู่มัธยมหนูจะไม่เจอเครื่องหมายหารนี้แล้ว หนูจะเจอการเขียนอยู่รูปเศษส่วน อันนี้ครูแซนดี้บอกไปนะคะ นี่ลอกเรื่องนิดนึงนะคะ เพราะฉะนั้นตอบค่ะ the answer ตอบร้อยละสิบหรือ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ภาษาอังกฤษไม่มีคำว่าร้อยละสิบนะคะ เขาก็จะพูดไปเลยว่า ten percent นะคะ ร้อยละสิบนี่คือใช้ในประเทศเรานะคะ เราเข้าใจในคนไทยด้วยกันเนาะอ่ะแต่คำว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยเป็นภาษาสากลนะคะอ้าวต่อไปต่อไปตัวอย่างที่สี่ สามส่วนห้านะคะสามส่วนห้าติ้งก่อน เฮ้ย ฉันจะทำให้อยู่ในรูปร้อยละนะ ถ้าอยู่ในรูปร้อยละ ฉันจะต้องรู้ concept ว่าตัวส่วนมันจะต้องเป็นอะไรหนึ่งร้อยมันจะต้องเป็น one hundred แต่โจทย์ให้มาเป็นเลขห้าฉันจะต้องทำให้เป็น one hundred เอ๊จะต้องหาอะไรมาคูณนะห้าคูณอะไรได้หนึ่งร้อยห้าคูณยี่สิบใช่ไหมจ๊ะห้าคูณยี่สิบอันนี้คือคิดเกี่ยวกับ concept ก่อน ให้ได้ concept ก่อน อ้าว วิธีทำ solution นะคะ solution สามส่วนห้า three divide by five equal เท่ากับนะคะ เขียนโจทย์เหมือนเดิมลากเส้นยาวๆรอไว้เลยสามส่วนห้านะคะห้าต้องคูณด้วยอะไรห้าคูณด้วยอะไร ตัวที่เป็นหลักคือตัวส่วนนะคะ ตัวที่อยู่ข้างล่างเราเรียกว่าตัวส่วนนะคะ ตัวที่เป็นหลักตัวที่ดูว่าจะต้องคูณด้วยเลขอะไร มันคือตัวเลขห้าคือตัวส่วนนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นห้าคูณด้วยยี่สิบนะคะ ขออนุญาตลบนะคะ five times twenty time แปลว่า time แปลว่าคูณนะคะ time แปลว่าได้หลายความหมายก็คือนะคะ time แปลว่าเวลาก็ได้ แต่ถ้าถ้าถ้าพูดในเรื่องของสัญลักษณ์ทางคณิตศาสตร์ การดำเนินการทางคณิตศาสตร์ time แปลว่าเครื่องหมายคูณนะคะ five times twenty ไม่ใช่ห้าเวลายี่สิบไม่ใช่นะคะห้าคูณยี่สิบนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นตัวล่างตัวล่างหรือตัวส่วนนะคะ คูณด้วยยี่สิบตัวบนก็ต้องคูณด้วย twenty นะคะ twenty จากนั้นนะคะ equal เท่ากับสามคูณยี่สิบเท่ากับเท่าไหร่ลูก sixty นะคะ แล้วก็ five times twenty ห้าคูณยี่สิบเท่ากับ one hundred นะคะนะเรียนภาษาภาษาคณิตศาสตร์ต้องได้ภาษาอังกฤษไปด้วยนะคะ เป็นความโชคดีนะที่หนูเนี่ยเรียนเรียนได้ได้ครูแซนดี้มาสอนนะคะ แล้วก็มีความรู้ในเรื่องของภาษาอังกฤษด้วยนะคะ เราก็จะได้รู้ไปด้วยเผื่อวันหนึ่งเราได้ไปเรียนอินเตอร์นะคะ เรียนเป็นภาษาอังกฤษหมดเลย หรือได้ไปเรียนต่างประเทศนะคะเอ้ยเราเก่งอยู่แล้วนะคะ เผื่อแบบสอบชิงทุนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ได้ไปเรียนต่ออเมริกาเนี่ยนะคะจะได้นึกถึงครูแซนดี้ เฮ้ย ฉันอ่านได้ครูแซนดี้เคยสอนแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบคือ เพราะฉะนั้น หกสิบ ส่วนร้อยถ้าเขียนอยู่ในรูปร้อยละกับเปอร์เซ็นต์มันก็จะได้เป็นร้อยละหกสิบหรือ หกสิบเปอร์เซ็นต์นะจ๊ะเด็กๆ โอเค น่าจะหมดแล้วนะคะวันนี้นะคะ คุณครูแซนดี้ก็ขอลาตัวไปก่อนนะคะ ไปกับพี่ผู้คุม บ๊ายบาย